น้ำให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ดูบรรยากาศจ้า ลองโยนเม็ดอาหารให้หน่อย ว่าปลาจะมาไหม
สวย ไม่ต้องไปถูมันหรอก เดี๋ยวมันก็ตก
นี่ค่ะ มะเขือที่มาปลูกคราวโน้น
มีดอกไม้ดอกออก ไม่มีลูก
ดอกออกต้นออกลูก
ลูกยังไม่ติด
เลยจ้า ดูค่ะ บรรยากาศ
ก็เติมเงินด้วย มะเขือต้นนี้ใหญ่
ยืนอยู่กับที่ก็เลยไม่เห็นร่องจ้ะ ร่องก็จะเชื่อมต่อกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆจ้ะ พามาดูบรรยากาศจ้า เป็นไงบ้าง มาดูปลาตื่นน้ำกันจ้า หลังฝนตก
นุ่นน่ะสุด นู่น
บุมบัมบุมบัมกันเลย
เปิ้นไป
หลังฝนตก บรรยากาศก็จะชุ่มชื้น ชุ่มฉ่ำ เย็นสบายเลยจ้า ค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปชัยศรีนครปฐม ที่สวนฝรั่ง สวนมะพร้าวน้ำหอม มาดูปลาจ้ะ ปลาตื่นหลังฝนตก บรรยากาศก็จะชุ่มชื้น ชุ่มฉ่ำ เย็นสบายเลยจ้า หา บรรยากาศดีเลยจ้า เป็นไงบ้างคะ บรรยากาศดีไหม ยืนอยู่กับที่ก็เลยไม่เห็นร่องจ้ะ ร่องก็จะเชื่อมต่อกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆจ้ะ ให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ดูปลาแตก บึมบัมบึมบัมว่ะ <laughs> สวะสวะ
สวย ไม่ต้องไปโถมมันหรอก เดี๋ยวมันก็ตก
ให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่นะ
ฮะ
ที่นี่หยุดแล้วจ้า ฝนหยุดไปแล้ว มาคอน นี่ค่ะ มะเขือที่มาปลูกข้าวโน้น
เพิ่งมีดอกไม้ดอกออก ไม่มีลูก
ดอกออกต้นออกลูก
ลูกยังไม่ติด
ยืนอยู่กับที่ก็เลยไม่เห็นร่องจ้ะ ร่องก็จะเชื่อมต่อกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆจ้ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิป ถูถูถู
เดี๋ยวนั่งได้
<laughs> ขอบคุณนะคะ ความ
มีต้นไม้มีอะไร
เป็นไงบ้างคะ
มีทุกอย่าง
บรรยากาศดีไหม โอเคเองจ้าตามร่องเนี่ย
แกก็มาอยู่ได้
สวนทั้งหมดเนี่ยค่ะ จะเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องไปจ้ะ
ดีนะ
อากาศ
เราค่ะ บรรยากาศดีเลยจ้า เองจ้าตามร่องเนี่ย
แกก็มาอยู่ได้
สวนทั้งหมดเนี่ยค่ะ จะเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องไปจ้ะ
ดีนะ
อากาศ
เราชัยศรีนครปฐม ที่สวนฝรั่งสวนมะพร้าวน้ำหอม มาดูปลาจ้ะ ปลาตื่น พามาดูบรรยากาศจ้า เป็นไงบ้างคะ ยืนอยู่กับที่ก็เลยไม่เห็นร่องจ้ะ ร่องก็จะเชื่อมต่อกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆจ้ะ อากาศหลังฝนตกจ้า ฝนตกไปสักพักใหญ่แล้ว ค่ะ บรรยากาศดีเลยจ้า น้ำ
มีต้นไม้มีอะไร
เป็นไงบ้างคะ
มีทุกอย่าง
บรรยากาศดีไหม โอเคให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า
ปลาตะเพียนกับ
วันนี้ฝนน่าจะตกกันหลายพื้นที่นะคะ
ปลายี่สกกับปลาแบบหู
สภาพอากาศวันนี้
ปลาตัวใหญ่
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปหลังฝนตกจ้า ฝนตกไปสักพักใหญ่แล้ว นี่นะ
ฮะ
ที่นี่หยุดแล้วจ้าฝนหยุดไปแล้ว มาคอน
มีต้นไม้มีอะไร
เป็นไงบ้างคะ
มีทุกอย่าง
บรรยากาศดีไหม โอเคน้ำ ค่ะขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิป
สวย ไม่ต้องไปถูมันหรอก เดี๋ยวมันก็ตก
ยืนอยู่กับที่ก็เลยไม่เห็นร่องจ้ะ ร่องก็จะเชื่อมต่อกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆจ้ะ หลังฝนตก บรรยากาศก็จะชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำเย็นสบายเลยจ้า อันนี้ เราเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยจ้ะ นี่ค่ะ มะเขือที่มาปลูกคราวโน้น
เพิ่งมีดอกไม้ดอกออก ไม่มีลูก
ดอกออก
ลูกยังไม่เต็ม
ออกลูก
มาดูบรรยากาศจ้า ลองโยนเม็ดอาหารให้หน่อย ว่าปลาจะมาไหม นี่ค่ะ มะเขือที่มาปลูกคราวโน้น
เพิ่งมีดอกไม้ดอกออก ไม่มีลูก
ดอกออก
ลูกยังไม่เต็ม
ออกลูก
ค่ะขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิป สวัสดีจ้า พามาชมสวนฝรั่งอีกแล้วจ้า เลยจ้า ดูค่ะ บรรยากาศอันนี้ เราเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยจ้ะ ถูถูถู <laughs> ขอบคุณนะคะ พา ยืนอยู่กับที่ก็เลยไม่เห็นร่องจ้ะ ร่องก็จะเชื่อมต่อกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆจ้ะ ถูถูถู <laughs> ขอบคุณนะคะ ความน้ำ ปล่อยตามไว้ตามร่องน้ำ ร่องเป็นร่องสวนฝรั่งอ่ะ เขาก็จะว่ายกระจายไปกันเป็นไงบ้างคะบรรยากาศดีไหม พามาดูบรรยากาศจ้า เป็นไงบ้างมาดูบรรยากาศจ้า ลองโยนเม็ดอาหารให้หน่อย ว่าปลาจะมาไหม ดูปลาแตก บึมบัมบึมบัมว่ะ <laughs> สวสว หลังฝนตก บรรยากาศก็จะชุ่มชื้น ชุ่มฉ่ำเย็นสบายเลยจ้า มาดูบรรยากาศจ้า ลองโยนเม็ดอาหารให้หน่อย ว่าปลาจะมาไหม นี่ค่ะ มะเขือที่มาปลูกคราวโน้น
ถ้ามีดอกไม้ดอกออก